พระพุทธ ตรัสรู้จิตอยู่ว่าง ได้ยินสิ่งทุกอย่างแถลงไข เหมือนมันฟ้องตัวเองซึ่งแซ่ไป ว่าไม่มีสิ่งไหน น่ายึดเอา มาเพื่อเป็นตัวกูและของกู อย่าหลงตู่ มันเข้าเพราะความเขลา เอาของเป็นอนัตตา มาเป็นเรา จะต้องเศร้าโศกระบม ตรมใจแรง แม้กรวดดิน หินไม้และใบหญ้า ล้วนแต่ส่งเสียงจ้า ทุกหัวระแหง คนจิตวุ่น ไม่เข้าใจ ไม่ระแวง ว่าทุกสิ่ง ร้องแสดง บทพระธรรม ครั้นจิตว่าง จะได้ยิน แม้ใบหญ้า มันปรึกษา ข้อความ ที่งามขำ ว่าทำไฉน สัตว์ทั้งหลายจะร่ายรำ ด้วยจิตว่างเพราะวางธรรม ทั้งปวงเอ่ย ท่านพุทธทาสภิกขุ